แม่บอกว่าเห็นเหมือนเห็ดหูหนู ขอไปดูก่อน เอ้ย โอ้โห เหมือนเลยอ่ะ ใช่ไหม เอ้ย ขยาย โอ้ ใช่อ่ะ เขาอยู่บนต้นมะขามแก่เหรอเนี่ย ไม่ใช่ ต้นมะขามต้นเนี้ย นานมาก แล้วก็มีอะไรด้วยดำๆ เฮ้ย เฮ้ย มีสองฝั่ง เดี๋ยว มีสองฝั่งแล้วเนี่ย ทำไมที่นี่มีเห็ดอะไรเยอะแยะเลย อ๋อ ใช่อ่ะแม่ เออ ใช่อ่ะ
บางอ่ะ